สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านก็กลับมาพบกับป้าม๊อกในช่องป้าม๊อก Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ป้าม๊อกจะพาเพื่อนๆมาปลูก นี่ค่ะ บอนดำนะคะ Black Magic นะคะ ซึ่ง ลักษณะบอนดำต้นนี้นะคะ ยังเล็กอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอุปกรณ์และวิธีปลูกกันเลยนะคะ ค่ะเรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะคะ อุปกรณ์ของป้าม๊อกก็จะมี ดินร่วนซุยนะคะ หรือดินถุงก็ได้นะคะ ดินสำหรับปลูกนะคะ แล้วก็มีเปลือกไข่บดนะคะ เปลือกไข่บด แล้วก็ ใบมะขามนะคะ หรือใครจะเอาใบก้ามปูก็ได้นะคะ ใช้แทนกันได้ค่ะ แล้วก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ ห้าลิตรค่ะ มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ค่ะ มีน้ำส้มควันไม้ค่ะ ค่ะ เราก็จะมาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ป้าม๊อกก็จะใช้ ส่วนผสมนะคะ มีใบมะขาม มีเปลือกไข่นะคะ เปลือกไข่บด แล้วก็ดินนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้นะคะ จะเร่งการเจริญเติบโตนะคะ ทำให้ บอนดำของเรานะคะ ใบใหญ่ใบโตนะคะ แล้วก็ เร่งสีเขานะคะ ให้สีเขาดำนะคะ ให้ให้ดำเร็วขึ้นค่ะ นะคะ เราก็ได้ดินสำหรับที่จะไปลงปลูกแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะ มาทำน้ำรดเขานะคะ นี่ก็เป็นน้ำซาวข้าว ซึ่งมีวิตามินมากมายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมี นี่ค่ะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ในจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่ก็ จะป้องกันเชื้อรา ในดินได้ดีนะคะ แล้วก็เร่งการเจริญเติบโตค่ะ ใส่ไปเลยนะคะ น้ำส้มควันไม้ค่ะ หนึ่ง ช้อนชาเหมือนกันนะคะ มันก็จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชาหรือหนึ่งฝาเลยนะคะ ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่เราก็ได้น้ำสำหรับเตรียมรดเขาแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาปลูกกันค่ะ ค่ะเพื่อนๆเราก็มาตักดินนะคะ ใส่ไปในกระถางเลยนะคะ ตักลงไปเลยค่ะ ค่ะ ไม่ต้องเต็มนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอา บอนของเรานะคะ นี่ค่ะ บอนดำ Black Magic นี่นะคะ ลงไปในกระถางเลยนะคะ แล้วก็แกะเอาถุงเขาออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ รากเขากำลังขึ้นนะคะ เราก็จะปลูกเขาไปทั้งดิน ที่ติดมากับต้นเขาเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราเอาวางเขาไปตรงกลางเลยนะคะ เราก็จะเอาดิน มากบเขาอีกทีนึงนะคะ บริเวณรอบๆนะคะ กดลงไปหน่อยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆก็ประมาณนี้นะคะ ที่เราจะปลูกเขานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมีจานรองนะคะ จานรองที่ก้นกระถางนะคะเพื่อนๆค่ะ เราจะเอาจานรองไว้ที่ก้นกระถางนะคะ นี่ค่ะ เวลาเรารดน้ำไปนะคะ น้ำเขาก็จะได้อยู่ที่กระถางนะคะ เพราะว่าบอนดำหรือ Black Magic ของเรานะคะเขาจะชอบน้ำนะคะ ชอบน้ำชอบแดดนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็รดเข้าไปเลยนะคะ รดลงไปเลยค่ะ น้ำสูตรที่เราทำไปนี่นะคะ ลดลงไปเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ จะเร่งสีบอนนะคะ ไปเขาให้สีดำนะคะ แล้วก็ จะช่วยเร่งนะคะ ให้เขาใบใหญ่ใบโตขึ้นนะคะ ใบเขาก็จะดำเร็วนะคะ ลดไปเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาเป็น เขาชอบน้ำอยู่แล้วค่ะ นี่ค่ะ น้ำเขาก็จะลงไปที่ก้นกระถางนะคะ ซึ่งเราก็จะรู้เวลาน้ำเขาแห้งนะคะ เราก็จะได้เติมน้ำได้อีกนะคะ บอนดำนะคะ เราปลูกแล้ว เราก็เอาเขาไว้กับแดดได้เลยนะคะ เพราะเขาชอบแดดชอบน้ำค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ป้าม๊อกก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าม๊อกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ